อีสานมาติดตามเรื่องราวความฝันของประค่ำค่ะประค่ำเพิ่นไปแกงเห็ดให้ย่ากินค่ะ เห็ดเมืองเพิ่นบ้านเพิ่นเนาะเป็นสีได้แน่ปะ
สีแดงก็มีสีดำดำก็มีหลายแต่สีดำนั่นหลายแต่เห็ดลังแหล่หลายแต่เห็ดแหล่ๆดำๆนั่นล่ะ
หันบ่
แนวเห็ดบ่แม่นเห็ดเมืองเฮาเนาะเพิ่นก็ถือกระตามาเพิ่นก็เอ้าเพิ่นว่าแกงกินแหน่แม่หำเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยสิแกงให้เพิ่นกินอยู่น้ำเพิ่นก็นี่น้ำบ่ต้องกินเด้อเพิ่นว่าล้างเห็ดนี่
น้ำเป็นสีไดน่ะ
น้ำก็สีดำๆ
น้ำก็สีดำ
สีดำน้ำเมืองผีบ่แม่นน้ำเมืองเฮา
บ่อืม
ค่ะ
คิดว่า มา
เฮ็ดเมืองผี
มาเที่ยวนี่ตกมาเดี๋ยวนี้ฝันเห็นแต่คนตาย
ค่ะ
ฝันเห็นทุกคนที่ตุยไปแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ
เอา FC
แนวทางความฝันประคำสิให้ตัวใดไปฟังเบิ่งน้ำกันค่ะ กับความฝันของประคำค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเอาจูดไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลยก็ได้
สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
คุณแม่กำลังจักตอก
อ่ะ
โอ้ เก่งเนาะ จักตอกก็เป็น
ตามต่อ
พุ่น
แม่คำเนาะครับเนาะ
นี่ล่ะ คน
อีสาน
อีสานบ้านเฮาเอาไว้มัดหยังได้เบิดนี่
ครับ
ทุกอย่าง
สอบเขาจักหน่อยเนาะ
จักหน่อยก็มัดเข่ามัดนั่นมัดนี่
มากระสอบข้าวจักหน่อยนี่
ค่ะ
ครับ
หมู่มาขอก็ให้คือเก่า
อืม
เป็นคนแบ่งปันต่อไหมค่ะ
แบ่งปัน
ค่ะ
บ่แพง
บ่แพง
บางดีเนาะ
บ่แพงตัวเลขก็บ่แพงคันถือแพงให้ดู
ตัวเลขก็บ่แพง
จักตอกบาง
ครับ
ค่ะ
แบ่งปันแนวทางตลอด
อืม
เอาครับ มาถามกันเลยครับ งวดนี้เป็นยังไงครับ คุณแม่ฝันแนวไดครับ
ฝันดีอยู่ฝันว่าเห็นย่าเพิ่นว่าได้เห็ดมาเต็มกระตากระตาสี่เหลี่ยมนะ
ฝันดีเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเอาแกงกินแหน่แม่บักหำเพิ่นว่าทางลูกสาวเพิ่นว่าโอ้ยแกงจั่งใดเพิ่นว่ายายนางมันก็ตายเบิดแล้วพี่นางเลาสิหาไสบ่หาไสดอกแกงธรรมดาแกงธรรมชาติเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
แกงธรรมชาติน่ะผีปู่เพิ่นก็เลยว่าฮ้วยมันแกงมันก็แซ่บได้ฝีมือมันเพิ่นว่าบ่หาแต่ใส่ชูรสได้ใส่แต่ปลาแดกเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
ก็เลยแม่ก็สิให้ตัวเลขก็สิให้หกสี่ห้าหก
หือ
สี่ห้าหกกระตาสี่เหลี่ยม
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
อืม
เก้าห้าหกก็เป็นได้นะ เพราะว่าผู้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าตายได้บัดนี้ตายทั้งสอง เสียชีวิตทั้งสองนะปู่กับย่า
ปู่กับย่าเนาะครับ
แม่นเรือนใกล้ๆนี่ล่ะ
ครับ โอ้ เรือนใกล้ๆนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แต่เอ่อไปเอากับกระตา
ไปเอากับกระตา
อืม
สี่สี่กับกระตากระตาสี่เหลี่ยม
ครับห้าแล้วครับ
ห้าก็เฮ็ดห้าเฮ็ดหกเด้
โอ้เฮ็ดห้าเฮ็ดหก
อ๋อ
ครับผู้เฒ่าก็เก้า
ก็เคยฝันเห็นเห็ดก็เคย เคยมานะ
โอ
ค่ะ
้
ฝันเพิ่น เห็นเพิ่นเรื่อยบ่ปู่ คุณป้า
บ่บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพราะแต่ถ้าตายย่าตายหว่างเดือนก่อนก่อนนี่ก็บ่ทันถึงอันนี้อยู่
บ่บ่เคย อืม ค่ะ เพิ่งฝันเห็นเพิ่นเนาะ
บ่ทันได้ร้อยวันดอกแต่ว่าฝันเห็นเพิ่นว่า เอาเห็ดมาให้แกงเห็ดเพิ่นก็มีแต่เห็ดเพิ่นนั่นล่ะบ่แม่นเห็ดเห็ดคนเราดอก
ค่ะ
เห็ดเพิ่น
เพิ่นเพิ่งตายได้ใหม่ใหม่นี่บ่คะ
อืม
โอ้ยตายบ่ทันโดนบ่ทันได้ถึง
อ๋อ
ร้อยวันดอกบ่ทันได้เฮ็ดบุญร้อยวันอยู่
ค่ะ
ก็เลยว่า มันเฮ็ดแซ่บเพิ่นว่า เอ้าเฮ็ดให้มันกินแหน่พี่นาง โอ้ อั่น น้อง น้องผัวน้องพ่อบ้านก็เลยว่า โอ๊ย มันบ่มียานางยานางก็ตายเบิด แกงซื่อซื่อนั่นล่ะ แกงใส่น้ำปลาแดกก็พอแล้วล่ะเพิ่นว่าชูรสก็บ่ต้องใส่ดอกเพิ่นว่า
ค่ะ ได้แกงบ่คุณป้าบัดนี้
ได้แกงแต่ว่าบ่ทันได้กิน
บ่ทันได้กิน
บ่ทันได้กินบัดนี้ก็ย่างมาย่างมาเพิ่นว่า โอ๊ยเพิ่นว่าก็จักสิเมือหยังถ้ากินนำกันก่อนบ่บ่อยากดอกแม่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
มันบ่แม่นเฮ็ดข้อยกินหมู่เจ้ากินสาเพิ่นก็พากันกินแซวแล้วบ่ได้กินนำเพิ่น
บ่แม่นเห็ดระโงก บ่แม่นเห็ดปวกแม่นบ่
บ่บ่บ่เฮ็ด
เป็นเป็นเห็ดผี
เป็นเฮ็ดละแหละ
เป็นกินเป็นคนเท่านี้บ่สามารถกินได้
เป็นเห็ดนั่นแหละ
บ่กินกินบ่ได้เพราะว่าเห็ดเมืองเพิ่น
ค่ะ
โอเฮ็ดเมืองผี
โอ
เห็ดเมือง
เห็ดเมือง
้
เห็ดเมือง
ผี
เห็ด
เพิ่น
ครับ
เมืองเพิ่น
อื
ฮ้วย
ม
เห็ดเมืองเพิ่น
ดอกนี่สีแดงเบิด
สีแหล่สีแดง สีดำดำสีดำ
โอ้
อ๋อ
ดำก็มี
ผู้เฮ็ดเมืองผีอันตรายตัวนี้ครับแนวนี้
บ่คือบ้านเราเนาะ
บ่ได้กินก็ตายเดะเนาะครับ
ดอกสีแดงสีดำ
ไม่ บ่ว่าแล้ว
จักสิเป็นจั่งใดแหล้วเนาะ
อันแม่ค้ำอันได้จำศีลภาวนาไปวัดนี่ได้เลขบ่ครับแม่ค้ำบ่ได้ไปเลยบ่ครับช่วง
บ่ได้ไป บ่ได้ไปจำศีลอยู่วัด ปีนี้บ่ได้บ่ได้ไปจักเทื่อ
โอ้บ่ได้ไปเลยเนาะครับเนาะ
บ่ได้ไป เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อันนี้แล้ว เพราะว่ามันสิสถานการณ์บ่ดีน่ะนะ
สถานการณ์ฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
เพราะว่า
จักสิอั่นกะกระสอบเสื้อผ้านั่นเตรียมไว้เลยหมอน ใส่ปลอกไว้เลย
ครับ
จักสิได้ไปมื้อใดจักสิได้อยู่มื้อใด
เตรียมพร้อมไว้
เตรียมพร้อมไว้
เตรียมพร้อมอพยพครับบ้านแม่ค่ำนี่ก็อยู่ติดชายแดน
ค่ะ ที่ชายแดนบ้านพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดงอำเภอน้ำยืน
อืม
ค่ะ
ติดกับกัมพูชาเนาะ
ค่ะ
ทุกปีเพิ่นก็ให้จำศีลเนาะ
ทุกปีเพิ่นก็อั่นไปอยู่ประจำศีลนั่น
ค่ะ
อั่นออกพรรษาแล้วเพิ่นก็ให้เซา
ค่ะ ปีนี้บ่มีเลย
ให้เซาจำศีลบ่ปีนี้บ่มีบ่มีได้ไปจักคนผู้เฒ่าน่ะ
อืมพระก็เตรียมคือกัน
ครับ พาก็เตรียมคือกัน
ไปกัน เตรียมพาแต่เตรียมเบิด
ค่ะ
ครับ
พระอาจารย์ในวัดยังเตรียมเอ้า
แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่มี
โอ้
ค่ะ
สังฆทาน
สังฆทานก็ยังบ่มี
ค่ะ แม่น
อืมค่ะ
บ้านเลขที่แม่ค่ำตัวไหนครับ
สามสิบเก้าค่ะ
สามบ้านเลขที่สามเก้า
สามเก้าหมู่เก้า
ครับ ครับบ้านเลขที่
ค่ะ
อายุย่าอายุจักปีคะ
สามเก้าหมู่
โอ้ยย่าเก้าสิบสามได้เพิ่นเสียว่าหั้น
เพิ่นเสียมาหันเก้าสิบสามปี
อ๋อ
เก้าสิบสามปี
อ่ะจดลงให้
เก้าสิบสามปี
FC ตรงนี้ ปูล่ะครับบาทนี้
ปู่บ่รู้เด้อปู่นี่
เออเอาบ่เป็นหยังเอาอายุยาก็ได้
เพราะว่าเลาเสียได้หลายปีแล้วนะปู่น่ะ
เอาเขียนบ้านเลขที่ลงนำนะครับปัญหา FC มัก
ตรงกันค่ะ สามเก้า
บ่
บ้านเลขที่สามเก้า อายุย่าเก้าสิบสาม
อืม
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามสามสิบเก้าเอากลับกลับกันเอา
อา กลับกันเอาเนาะ
กลับกันเอาครับอ่ะแม่ครับอายุจักปีแล้วครับตอนนี้
เอาแต่อายุนะ
แม่อายุสี่สิบหก
อายุ
หกสิบสี่
เนอะแน่
หมานแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
หมานแล้วหมานแล้ว
มาแล้วบาดฮ้วย
มาแล้ว
หมานแล้ว
โอ๊ยว่า
ครับผม
ค่ะ
46 อั่น บ่าวแต้มกำลังสิตกใจเบิด
ฮ้วย หมานแล้วแนวนี้
มันคือคักแท้มันคือหมานแต่ว่าติ
ครับ โชคใหญ่โชคใหญ่ครับ นี่ล่ะ แม่ค้ำของเราบ่แพงตัวเลขครับ FC หาไปฝาก
ให้ตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งให้เจ็ดห้าออกแปดห้า
ค่ะ
เอาเอาตัวสมมุติตัวเลขมาให้อันแม่ค้ำถือหนะครับเพิ่นสิฟันธงให้ตัวใดแท้ๆ
ค่ะ
FC ครับผมเอาเอาคุณแม่เอาลงต่ำๆครับ เออ 4 5 6 9 5 6 แล้วก็อายุของยา39 ปีบ้านเลขที่
เก้าสิบสาม
นั่นละน่าถืออีกแล้วถืออีกแล้ว
ครับเก้าสิบสาม
สามสิบเก้าน่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อหมาน
มือหมาน
มือมานค่ะ
เออหมานครับ FC
โอ้ยหมานมาที่หนึ่งนี่ตี
เอา
ค่ะ
เสียก็เสียมัน
ครับ
เจ๊คำสามตัวตรงถามหยังประวนคนอีสาน
เสียก็เสียหมาน
ค่ะ ก็
ค่ะ
โชค ๆ หมาน ๆ นำกันคือเก่าล่ะค่ะ
ค่ะ
เนาะประจำงวดวันที่หนึ่งเอาแม่ข้ามฟันธงเบิ้งครับ มักตัวใดสี่เบิ้งสามตัวนี่สิ FC เน้นตัวใดระหว่างสี่ห้าหกกับเก้าห้าหกนี่ครับ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
สี่
จิ้งจกยัดไส้
สี่ห้าหก
สิเอาอยู่สิจับอยู่
อืมครับ
เน้นเน้น
ลอตเตอรี่บ่ทัน
คือเขา
สี่
มาสิ
แก็บ
ห้า
จับอยู่
เถอะละ
หกค่ะสี่
สี่
ค่ะ
ห้าหก
ห้าหก
เป็นตัวเลขสวยงาม
เนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกสี่เนี่ยตีมาจากกระตากระตาเพราะว่ากระตาเขา
ครับ
สี่เหลี่ยม
สารสี่เหลี่ยม
ค่ะ
อืม กระตา
อืม
กระตานี่ก็
พลาสติกเนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ดห้าเฮ็ดหกกระตา
คือกระตาผี
อืม
ผีนี่ล่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะบ่คือบ้านเราเลย
กระต่ายผี
บ่บ่
กระต่ายก็สามสี่เหลี่ยม
จังว่า
เป็นสี่เหลี่ยม
สารสี่เหลี่ยม
กระตาผี
ครับ
กระต่าผี
กระตาบ้านเราสิเป็น
อ้าว
กระตาอันเขาเอาไปให้
กลมๆเนาะ
ค่ะ
ใส่ข้าวห้อยนั่นล่ะ
ค่ะ อ๋อ
โอ้กระตาผีเป็นสี่เหลี่ยมเนาะโอ้ยบ่มากขนหัวตั้งเลยนี่
เนาะ
ค่ะ
เพิ่
ครับ
นี่เด้อยู่ใกล้ๆนี่
นอาจรับรู้ก็ได้เด้เนาะแม่คำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นล่วงลับใหม่ๆ
ค่ะ
บ่ทันถึงร้อยวันอยู่บ่ทันได้เฮ็ดร้อยวันนำเพิ่นดอกเพิ่นกันเพิ่นโศกเพิ่นมานี่ก็
อืม
สิจัดให้นะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวสิมา
ค่ะ
ครับ
ร่วมทำบุญนำเนาะครับ FC ครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ งวดวันที่ 1พฤศจิกายนครับอภัยสิถามหยังอีก
บ่มีหยังแล้ว
ค่ะ
สี่
ค่ะ
มี
ห้าหก
ค่ะ
ค่ะ
มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับคุณแม่
บ่มีหยังแล้วขอให้ KFC เฮาโศกหมานร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ สาธุ สาธุครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสาธุสาธุครับ
ครับผม FC
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มื้อนี้ครับมื้อนี้ครับ
มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะ ตัวเลขของประคำค่ะสี่ห้าหกค่ะสี่ห้าหกประคำเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าย่าเสียชีวิตไปแล้ว บอก ให้ไปแกงเห็ดให้กินค่ะ ค่ะ ประคำตีเป็นตัวเลขสี่ห้าหกเก้าห้าหกค่ะ อายุย่าเสียชีวิตไปแล้วค่ะเก้าสิบสามปีค่ะบ้านเลขที่ของประคำกับเก้าสามค่ะสิบวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่า แนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของ ป้าคำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ